ทุกท่านครับ รู้ไหมครับว่าร้านอาหารบุฟเฟ่ที่ใช้เตาแก๊สแบบกระป๋องบนโต๊ะอาหารนั้นผิดกฎหมายนะครับ มีโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ ทั้งนี้ครับ กระทรวงสาธารณสุขนั้นได้ออกกฎกระทรวงนี้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด แล้วนะครับ โดยบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบหก ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในเรื่องของการห้ามใช้แก๊สหุงต้มที่เป็นกระป๋องในการปรุงอาหารบนโต๊ะให้บริการกับลูกค้านะครับ หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษปรับไม่เกิน ห้าหมื่น บาทครับ รวมไปถึงมีกฎหมายท้องถิ่นที่ได้ออกบัญญัติของกรุงเทพมหานคร เรื่องสถานที่จำหน่ายอาหาร และสถานที่สะสมอาหาร ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ห้ามใช้ก๊าซเป็นเชื้อเพลิง ในการประกอบปรุงอาหารบนโต๊ะอาหาร ในสถานที่การจำหน่ายอาหาร หากฝ่าฝืนต้องระวังโทษตามประกาศของท้องถิ่นนี้ไม่เกิน สองหมื่นห้าพัน บาททีเดียวนะครับ สำหรับข้อที่จำเป็นทำไมถึงห้ามครับเนื่องจากว่าการนำแก๊สแบบกระป๋องมาปรุงอาหารบนโต๊ะอาหารในการให้บริการกับลูกค้านั่นนะครับ มันเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายแก๊สระเบิดได้นะครับ เนื่องจากว่ามีหลายเหตุการณ์ที่ทำให้เห็นว่าแก๊สระเบิดบนโต๊ะอาหารและสร้างความเสียหายและอันตรายแก่ลูกค้านะครับ นอกจากนั้นยังห้ามนำกระป๋องแก๊สที่ใช้หมดแล้วไปบรรจุแก๊สมาใช้ใหม่นะครับ นั่นจะเป็นอันตรายยิ่งกว่าอีกนะครับ ดังนั้นขอให้ทุกท่านได้คำนึงถึงความปลอดภัยทั้งร้านค้าเองและผู้บริโภคด้วย ด้วยการทำให้ถูกต้องตามกฎหมายนะครับ